<laughs> พี่น้องเอ้ยเกือบไม่ได้กินพี่น้อง <laughs> เกือบไม่ได้กินเกือบผ้าขาวหลุดไป <laughs> นะสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกคนทุกคนทั้ง เอฟ ซี อ่าในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆเหมือนกันกับบ่าวเบิ้ม อ่ามื้อนี้บ่าวเบิ้มได้ เขากำลังฮิตพี่น้องกำลังเป็นกระแสเขาตำเส้นเล็ก บ่าวเบิ้มตำ เส้นใหญ่พี่น้องเพี่ยใหญ่ซ้ำใด เนี่ย อ่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบบ่าวเบิ้ม บ่าวเบิ้มตำได้หยังตำใส่ปูนาพี่น้องอ่าตำเส้นใหญ่ใส่ปูนาแล้วใส่อะไรอีก ใส่ถั่วถั่วปี แล้วก็ เคยเนี่ยล่ะใส่ใบโหระพานำพี่น้องแล้วก็ผักชีใบเลื่อย เพิ่มความหอมแล้วก็ไปดับข้าวของปูนาน้ำพี่น้อง มาเด้อป่าปุ้นทางบางบอนอ่า เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศทุกขู่ทุกคนทุกหม่องทุกบอนแล้วก็ทางบ้านโพนสะอาดทั้งสี่หมู่เด้อพี่น้องเด้อทางบ้านเราเสือน้ำมาแซ่บๆเหมือนกันกับบ่าวเบิ้ม เนี่ย อ่าเขา เอฟ ซี อยากเห็นตำเส้นเล็กเออมีคนเรียกร้องมาแต่บ่าวเบิ้มจัดเส้นใหญ่เลยพี่น้องเส้นเล็กมัน จิบจิบไป มาแซ่บๆข้าวเหนียวคือเก่าเอามาจะสิกินบ่กินดอก มาซิมมันกันดอกห้องทองพี่น้อง เห็นว่ากระได บ่าวเบิ้มมาตำที่หม้อคือเก่าพี่น้องเพราะว่า โคก โคกน้อยไป ตำเต็มถาด ก็เหมือนไหนพี่น้อง เส้นใหญ่เนี่ย พี่น้องลองไปเทศเบิ่งเด้อ บ่าวเบิ้มการันตีว่าแซ่บกว่าเส้นเล็ก แซ่บจังไดบ่เดีย เส้นใหญ่เขามีความมันกว่าพี่น้อง ความมันของเส้นเขาอะเราหอม อืม อร่อยมาก แต่ว่า ไม่ปูนะพี่น้อง อืมปูมัน แต่ว่าก็แล้วผู้แต่ผู้มักพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเด้อ แล้วแต่ผู้มัก อืม รถเปิดเพลงกายมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เปิดฟังเลยของบ่ฟังเลย อืม แซ่บๆพี่น้อง บ่ขึ้นนะนี่ อืม ตามที่ดอกคันจองลวกนะพี่น้อง อืม รสดีแล้ว ตำปู เพิ่นมาหาปูไปใส่เบ็ดพี่น้อง อืม บ่าวเบิ้มมีแต่ใส่นี่แหละ เผ็ดพี่น้อง ตำเส้นนี่พี่น้องย่า จะใส่พริกหลายพี่น้อง มันเผ็ด บ่คือตำส้มตำมันได ก็จะมีความเผ็ดไป อืม น้ำปู ถ้าแบบนี้มันอยู่ไห้นะให้เงินยินเสียงรถเสียงเพลงมาอีกน้ำมาน้ำพี่น้อง อืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม อืม หมาผู้ใหญ่ผู้พี่น้อง เคยมาหาบ้าผมเจนหนึ่ง ตอนนั้นเอาขัวลาบมากิน เมื่อลาบปลาดุกผมมาม่านะหัวบักหลายนะ หัวปลาดุกสองตัว อืม ผักกันจองเนี่ย ลวกกินดีๆที่สุดแล้วพี่น้อง เขาบ่สะอาดปานใด ว่าผมก็ได้ล้างเองของเรา ก็จะมีเพีย มื้อนี้ครึ้มนะพี่น้อง ครึ้มเหมือนมื้อ แซ่บพี่ดีพี่น้อง ไปลองเห็ดบังเด้อ เปรี้ยว อืมตัวนี้มันมากพี่น้อง ปูน้ำนี่กำลังมันพี่น้อง ปูกำลังมัน โอ้ย มันปู อืม เอาผู้ใด กินแบบนี้ไม่ได้ ไปทอดก้อนนะพี่น้อง มาเบิ่มสิบอก เทคนิคง่ายๆ แซ่บ มาปูไปหนึ่งก่อน แกะ แกะออกเมื่อกี้เด้อพี่น้องเอาไปทอดกรอบๆเลย ใส่น้ำมันกรอบๆตุ่มๆเอามากินนี่เคี่ยวเดี๋ยวมด กรอบไปหมดเลย ขาเขือกรอบหมด อร่อย หอมมันปู ก็กรอบๆแล้วมันใช้จาน รสดีห้อยจังน้อยโอ้สุดยอด อืม ล้มพี่น้องมือ ล้มแห้ง พอเกาสิถึงเห็นเสียงแล้วบึบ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  บ้าเบิ่มใส่ไหมมือ อืม อร่อยมากพี่น้อง อืมอีกตัวหนึ่งหรอ เอาผมใส่อัน หอมชีใบเดือยผักสะระแหน่น้ำ โหระพาด้วย กีฝรั่งด้วย อืม เผ็ดพี่น้อง เผ็ดแห้ง อืม ตำเส้นใหญ่ใส่ปูนาอ่ะอ่ะอ่ะ เผ็ด <coughs> เผ็ดอีพอยแม่ อืม อืม เขาจีแข็งพี่น้อง เปลือกเขาจีแข็ง กัดตรงระวังเด้อทิ่มเหงือกบ่ อืมมาอีกแล้วรถ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อืมทางไปหน้าพี่น้อง ช่วงนี้ขี้เกียจเขาแล้ว คนหลายจังว่า อืม ครับ ไปใส่หรอบุพี่น้อง อืม แข็งมากเลยพี่น้องเนี่ย เวลากินต้องระวัง เอาไปนอนในใต้รถเลย <laughs> สิจ้งให้เพิ่นกินนี่ดอกบ่มีกับข้าวให้เพิ่น จ้งปูสาม ให้เพิ่นกินด้วย บ้าบ่ม บ่มีเนื้อมีหนังมาหมด โอ้ย เผ็ดพี่น้อง จะกินมื้อไหนเนี่ย กำไปทุกมื้อรถ ใส่ถั่วปีน้ำพี่น้อง กรอบ เผ็ดแห้งพี่น้อง โอ้ เผ็ด โอ้ยต้องกินตั้งไห่ด้วยพี่น้อง มา พี่น้องไปลองเห็ดกินเบิ่งเด้อตำ ตำเส้นใหญ่เพราะบ่าวเบิ้มเอาเส้นเส้นใหญ่มาลวกน้ำร้อนเขานี่ล่ะ ลวกให้พอนุ่มๆแน่เด้อพี่น้องเด้อ เย่เละกินเกินไป เวลาเขามาตำแล้ว มันสิเละบ่ซั่นมันสิเอามันสิบ่เหนียวนุ่ม อืม ถูกกับน้ำปลาร้าครับพี่น้องเอ้ยบ่าวเบิ้ม เป็นเครือแรกเลยพี่น้องเนี่ยเป็นครั้งแรกที่บ่าวเบิ้มเฮ็ด ช่วงนี้เขากำลังเฮ็ดกันตำเส้นเล็กบ่าวเบิ้มเห็น กำลังเป็นกระแส บ่าวเลยก็เลยมีความคิดว่าเออถ้าเอาเส้นใหญ่มาตำแล้วมันสิเป็นจังได แซ่บพี่น้อง สุดสุด แซ่บหลาย เครื่องแผบผมเผ็ด มันแบบหอมน่ากินมาก แซ่บแซ่บอีหลี เอา ฝากพี่ฝากน้องมาเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเบิ้มให้คลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวเบิ้มก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคน มีสุขภาพไปแข็งแรง <laughs> เพชร สุขภาพแข็งแรงความเจ็บใจได้ความไข่ยามีขอให้ได้ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ให้ ผู้ใดทำการทำงานก็เจริญรุ่งเรืองสำเร็จทุกประการผู้ใดเฮ็ดคลิปอยู่ก็สร้างรายได้ไวๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวเบิ้มขอลาคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ จวดพี่น้อง